สวัสดีค่ะ นางเอกดังตอบเขินๆ ตอนนี้หัวใจไม่ว่าง กำลังศึกษาดูใจกับสาวนอกวงการ นางเอกดังตอบเขินๆ ตอนนี้หัวใจไม่ว่าง กำลังคุยสาวนอกวงการหยอดหวานๆ ไม่รู้ที่ยิ้มได้เพราะคลินิกฟันหรือเขา กลับมาหัวใจเป็นสีชมพูอีกครั้งสำหรับเชียร์ ฑิฆัมพร นางเอกสาวชื่อดังที่ก่อนหน้านี้เพิ่งเลิกรากับไฮโซบิ๊ก เหลือแค่ความเป็นเพื่อนไว้ให้กัน ซึ่งแฟนคลับต่างก็เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่เชียร์ ฑิฆัมพรจะกลับมาสดใสอีกครั้ง เพราะข่าวคราวเรื่องความรักของเธอค่อนข้างน้อยมาก กระทั่งก่อนหน้านี้เชียร์ ฑิฆัมพรถูกจับตามองว่ากำลังมีรักครั้งใหม่แล้วหรือไม่ เพราะเห็นใส่เสื้อสีชมพูไปไหว้ขอพรกับพระแม่ลักษมีจนหลายคนแซวว่าไปมูขอเรื่องความรักหรือเปล่า ซึ่งล่าสุดเธอก็มาเปิดใจว่าใส่เสื้อสีชมพูไปไหว้พระแม่ลักษมีเป็นเรื่องบังเอิญ ที่ไปขอคือไปขอเรื่องงานจริงๆไม่ได้ตั้งใจขอเรื่องความรักแต่ยอมรับว่าตอนนี้หัวใจไม่ว่างแล้ว กำลังมีคนศึกษาดูใจอยู่จริง เชียร์ ฑิฆัมพรเล่าว่ากับความสัมพันธ์ในครั้งใหม่นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยเป็นค่อยไป อยากให้เขาศึกษาเราเป็นไปในทิศทางที่ดี มีเขาแล้วก็ดีนะ ก็ไม่รู้ว่ายิ้มได้เพราะคลินิกฟันหรือเพราะเขาเป็นคนนอกวงการเป็นผู้หญิง อย่างไรก็ตามส่วนที่มีคนบอกว่าเป็นทอมนั้นเชียร์ ฑิฆัมพรก็บอกว่าสมัยนี้ไม่ต้องมานั่งคุยแล้วว่านี่ไงก็เป็นทอม คือเราก็บอกว่าเราเป็นผู้หญิงแต่มันไม่ใช่ว่าผู้หญิงกับผู้หญิงแล้วคนหนึ่งผมสั้นจะต้องบอยเสมอไป เรื่องภายนอกคือมองข้ามกันได้ อย่างไรก็ตามสำหรับแฟนคลับ พอได้เห็นเชียร์ ฑิฆัมพรมีความสุขเชื่อว่าทุกคนก็จะมีความสุขไปด้วยแน่นอนจ้า ขอบคุณที่นิวค่ะ